เอาละครับทุกคนครับ ล่าสุดฮุนเซนจอมลวงโลก ผู้นำจอมเผด็จการนะครับ ได้โยนขี้ให้ไทยอีกแล้วนะครับทุกคน บอกว่าไทยเป็นคน ยิงระเบิดเข้าไปในสปป.ลาว ตอนนี้เนี่ยครับทุกคนฮุนเซนเนี่ยเป็นคนบงการนะครับ ให้กลาโหมของกัมพูชานะครับ ออกมาแถลงให้ร้ายไทย สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ครับ กัมพูชายิงก่อน ฮุนเซนเอาอีกแล้วครับ ผู้นำที่หลอกลวงคนไปทั่วโลก ผู้นำเผด็จการทุกอย่างครับ อาชญากรรมทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ในตัวของผู้นำฮุนหมดทุกอย่างเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะดงจะด่ายังไงแล้วครับ ล่าสุดฮุนเซน โยนขี้ให้ไทยนะครับ ว่าไทยเนี่ยโจมตีก่อน ทั้งๆ ที่หลักฐานมันก็ชัดอยู่แล้วนะ หลอกคนไปทั้งประเทศนะครับทุกคน โอ้โห จอมหลอกลวงจริงๆ นี่ยกให้เป็นมือหนึ่งเลย ระดับโลกเลยเนี่ย ฮะ ทุกคนตั้งฉายาให้แกหน่อยสิ <laughs> จอมลวงโลกอันดับหนึ่ง ของโลกนะ ติดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคือสุดยอดมากเลยนะท่านฮุนนะ หลังจากที่ฮุนเซนเนี่ยโยนขี้ให้ไทยว่าโจมตีก่อนนะครับ แต่ตัวเองนะครับทุกคนรู้เปล่าว่าฮุนเซนตอนนี้ครับนะ เขาจับโป๊ะนะครับ ย่องหนีตายครับ ทิ้งประชาชนตัวเองอะไปต่างประเทศ เอาภาพเก่ามาลงตามโซเชียล โอ้โห ฮะ ตัวเองเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศทิ้งประชาชนอดตาย ทุกคนจะเห็นประชาชนไหมครับ ของเขมรนะครับ ตอนนี้คือเขาไม่สนใจใยดีแล้วนะ คือปล่อยประชาชนปล่อยปละละเลยเลยนะครับนะ นี่ครับ หลังจากที่มีการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ฝั่งกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยก็ออกมาแถลง นะ ก็ออกมาโจมตีไทยนะครับ หาว่าลูกระเบิดเนี่ย ที่ไปตกที่สปป.ลาวเนี่ยเป็นของไทย ซึ่งมันไม่ใช่นะครับนะ ทางการของไทยและของสปป.ลาวก็ประสานงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ว่าลูกระเบิดเนี่ยเป็นของกัมพูชา นะ ของไทยใครจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะครับ นะ ใครๆก็รู้ว่าเป็นของตัวเอง แต่ลูกระเบิด ที่ไปตกฝั่งลาวนั่นแหละ มันเป็นของกัมพูชา พยายามนะครับนะ เขมรพยายามจะโยนบาปมาให้ไทย หาว่าเป็นลูกระเบิดของไทย ต่อมาครับล่าสุดครับนะ ฮุนเซนก็ยังโชว์นะครับนะ โชว์โหมงานหนักครับทุกคน โชว์ขนรถจรวดเนี่ย RM70 ออกมาโชว์ครับ ว่าจะถล่มไทยว่างั้น โอ้โห เดี๋ยวเจอกริพเพนและ M16 แจกไข่ไป เดี๋ยวจะรู้ว่า จะเป็นยังไงนะ เก่งนัก คือตอนนี้แผนของท่านฮุนเซนเนี่ยคือต้องการที่จะ ฟ้องนะครับฟ้องโลกอย่างเดียวนะครับฮุนเซนเนี่ย ฟ้องโลกอย่างเดียวว่าถูกไทยกระทำถูกไทยกระทำคือตอนนี้ในสมองท่านฮุนเซนนะครับเนี่ยแผนสกปรกของเขาเนี่ยฮะแผนสกปรกของกัมพูชาเนี่ยของท่านฮุนเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน เยอะมากๆนะตอนนี้บอกเลยว่าฮุนเซนเนี่ยหมดแล้วครับหมดที่ยืนบนสังคมโลกแล้วตอนนี้ไปไหนก็ไม่ได้ครับจีนเนี่ย ก็ ไม่รับแล้วนะครับจีนเนี่ยก็เทแล้วนะ ฮะไม่รับลี้ภัยแล้วนะครับฮุนเซนเนี่ยแผนของฮุนเซนเนี่ยคือพยายามที่จะให้ไทยกับลาวเนี่ยทะเลาะกันนะครับนะสปป.ลาวเนี่ย ก็ได้ออกมาแฉนะครับ ว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาเนี่ยพยายามที่จะจัดฉากเล่นแผนสกปรกนะยิงบึ้มใส่ลาวจากนั้นก็โยนบาปให้ไทยนะชัดเลยนะครับโฆษกทหารบกก็ซัดทหารเขมรนะครับบอกว่าเนี่ยเขมรเนี่ยตอนเนี่ยกำลังเล่นนอกกฎนะเล่นแผนสกปรก แต่โชคดีครับ ฝั่งไทยกับลาวครับทุกคนพี่น้องกันเขาโทรแล้วก็ประสานงานระหว่างกองทัพนะครับซึ่งก็ฟันธงแล้วว่ามันไม่ใช่ลูกระเบิดนะของไทยแต่เป็นของกัมพูชานี่แหละครับทุกคน เป็นยังไงบ้างฮะพยายามทุกทางนะครับพยายามทุกทางเลยนะครับฮุนเซนตอนนี้ ไม่มีที่ไปไม่มีที่ยืนแล้วตอนนี้คนทั้งโลก ประณามกันแล้วนะครับดูไว้นะเขมรนะครับ ไทยเนี่ย รับผู้อพยพกัมพูชา ด้วยนะตอนนี้ฮุนเซนรู้หรือเปล่าเนี่ย ไทยเนี่ยรับผู้อพยพกัมพูชาเข้าศูนย์พักพิงนะครับแต่ว่า ขอยึดมือถือ ป้องกันไส้ศึกนี่ครับ ความเป็นมนุษย์ของคนไทย นะที่จริงไม่เอาก็ได้นะครับแต่ความเป็นมนุษย์ นะท่านฮุนเนี่ยทิ้งให้ประชาชน อยู่ ระกำลำบากไม่มีอะไรจะกินโอ้โหเห็นเนี่ยเขมรเขายืนแจกไข่คนละฟองเหรอโอ้ย มันโคตรอนาถามากเลยครับหันมาฝั่งไทยเลยครับทุกคน ฮะเขาทำกับคงกับข้าวกินกันอย่าง อิ่มหนำสำราญแล้วหันไปดูประชาชนของกัมพูชาแจกไข่ คนละฟองยืนแจกไข่คนละฟองแต่สงสารและสงสารนี่ฮะประชาชนพวกท่านเนี่ยก็ยัง จะอยู่แบบนั้นเนาะ ฮุนเซนเนี่ยก็หลอกให้ท่านกลับไป เป็นทหารปะนะหลายคนแรงงานเนี่ย ที่ไปเป็นทหารนะแรงงานก็ เสียชีวิตไปเยอะนะครับ แรงงานที่เขาเอาไปเป็นทหารเนี่ยเขมรเนี่ย ก็เสียชีวิตไปเยอะนะครับนะเจอ F16 เจอกิฟเพน นะของไทยเนี่ยยิงถล่มฐานเขมรเนี่ย แหลกกระจุยกระจายแล้วครับทุกคนแล้วทุกคนนะเป็นยังไงบ้างทุกคน หลังจากที่คนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับตอนนี้ทุกคน ตั้งฉายาให้ท่านฮุนเซนใหม่สิ ว่าจะตั้งยังไงนะครับโอ้โห เล่นสกปรกเล่นแผนสกปรกแล้วก็หวังที่จะเอาไปขึ้นศาลโลกไปฟ้องโลกอย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้ครับคนไทยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขมรเนี่ยก็พากันแตกทัพอื้อไปหมดแล้วครับทุกคนฝั่งทหารไทยก็ยึดฐานตัดเส้นทางส่งเสบียงอาหารแล้วก็อาวุธของเขมรเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ส่งกำลังใจนะครับให้กับทหารไทยแนวหน้าของเราก็พอนะครับคนไทยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับซึ่ง เห็นมีความมีน้ำใจนะครับของคนไทยมากๆเลยนะครับตอนนี้เอาข้าวของอาหารเนี่ยพากันแห่มาให้กับประชาชนนะครับที่ อพยพออกมาจากเขตที่มันอันตรายนะครับ นะตอนนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาซึ่งมันแตกต่างจาก กัมพูชามากๆเลย โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ฟัง ทุกคนมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนเรามาฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลกันดูสิครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับนะ แผนลอบกัดเนี่ยถนัดที่สุดเลยนะเขมรฮุนเซน สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคทุกคน อ้าว ห้องไหนทะเลาะกันอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ทะเลาะกันแต่เช้าเลยนะเนี่ย ที่จริงบอกว่าข้างห้องผมเนี่ยครับตึกผมเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากครับทุกคนโอเคมันไม่เกี่ยวกับข่าวแล้วตอนนี้นะครับ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวโซเชียลดูนะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าลาวเนี่ยนะ ลาวอยากได้ทางออกสู่ทะเลไหมจังหวะนี้แหละต้องจัดแล้วนี่เป็นไงล่ะฮะ เพราะลาวเนี่ยยังไม่มีทางออกทะเลนะครับใช่ไหมความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าโหขอให้พี่น้องลาวไทยปลอดภัยด้วยนะครับนะตอนนี้ลามไปหาพี่น้องลาวแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่น้องลาวนะสปป.ลาวดูแลตัวเองด้วยนะครับนะความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสปป.ลาวเนี่ยรู้ทันเขมรอยู่แล้วเหลี่ยมจัด ทหารลาว ซัดเลยไม่ต้องเกรงใจเอาให้หนักนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่ากะจะใส่ร้ายแต่ดัน ไปเปิดศึกสองด้านขแมเนี่ยสุดจัดจริงๆผู้นำก็เลวทรามขแมสไตล์ <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเอาให้มัน จบในยุคเรามันจะได้ไม่กล้าอีก นะ สู้ๆเพื่อลูกหลานในอนาคตครับความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าดูคลิปทหารลาวยิงก่อนค่อยถามสปป.ลาวไม่เหมือนประเทศไทย ลาวขุนแน่มากๆตอนนี้ ลาวเนี่ยกำลังระดมนะครับอาวุธออกมาแล้วนะครับทุกคนโจมตีไปแล้วนะครับนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จับได้ด้วยนะครับ จับได้ด้วย ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่าลาวประเทศเล็กๆแต่รบแบบกองโจรเก่งมากใช้กลวิธีคล้ายกับเวียดนามในสงครามเวียดนามกับอเมริกา ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่ารัฐบาลลาวยิงก่อนถามทีหลังเขมรจึงไม่ค่อยกล้ากวนตีนลาวต่างจากไทยมันกวนตีนเรายังเฉยๆความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้สปป.ลาวด้วยนะครับเขมรขอกลับบ้าน ไปเลยไปเลยนะอย่ามาอีกไทยเราอย่าไปสงสารนะคะระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดสุดท้ายกลายเป็นชาวนากับงูเห่า มันจะแหวงกัดเราแน่นอนครับความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าคนไทยเราเนี่ยรักสงบนะแต่ถึงรบไม่ขาดเราจะไม่มีการ ยั่วยุฝ่ายใดก่อนเด็ดขาด เป็นที่รู้กันว่าไทยนี้รักสงบความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่ารู้เขา มีอาวุธทำไมไม่ทำลายก่อนจะรออะไรรอให้เขาทำลายก่อนหรือเปล่าความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าอะไรอะไรก็จะทำได้และอ้างได้ว่าสิ่งเลวตนไม่ได้กระทำแต่ภาพยนตร์ทำไมไม่ส่งประกวดภาพยนตร์โลก อะเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่าไทยและลาวพี่น้องกันขอให้มีความสามัคคีกันไว้ขอให้ทหารปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ขอให้ ช่วยที่สุรินทร์ก่อนนะครับนะลูกปืนมาตกที่สุรินทร์หลายลูกมากๆนะครับตอนนี้ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่ามันทำแบบนี้เพื่อมองดีๆมันให้ชาวเขมรเดินทางกลับประเทศ แล้วถล่มชาวบ้านในประเทศเจตนาลุยยึดประเทศมันเลยนะความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าลาวเขายิงแล้วค่อยถามไอ้เราปล่อยให้มันลุม ละลุกล้ำเข้ามาชัดเจนยังไม่ทำอะไรพวกมีผลประโยชน์ทั้งหลายในเขมรมาล่อบี้ผู้มีอำนาจสั่งการอีกทีแล้วทหารจะทำอะไรได้ถ้า ทำก็หาว่าทำเกินกว่าเหตุโดนสอบสวนอีกนี่ครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าจัดให้หนักเลยนะครับพี่น้องลาวเอามันให้เละเลยอย่าให้มีที่ยืนสำหรับพวกนี้นี่ครับทุกคน เป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ฟังความคิดเห็น ก็สุดจริงอะเนาะ แผนสกปรกของพวกเขมรเนี่ยเรื่องแบบเนี้ย ถนัดมากๆเลยนะครับโอ้โห ขอสปป.ลาวนะครับก็เพื่อนบ้านที่ดีก็ของไทยก็ตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับนะลาวไทยก็คือพี่น้องกันมานานแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากแอด นะฝั่งไทย นะครับก็ขอให้ฝั่งลาวเนี่ยติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับขอให้พี่น้องชาวลาวก็ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ